ความสงบที่เรามักจะเข้าใจว่า อยู่ในที่เงียบๆ ไม่เสียงดัง ไม่วุ่นวายกับภายนอก หรือไม่มีความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามาแม้แต่อย่างใด ซึ่งมันก็ถูกต้อง แต่ความสงบนี้ มันมีความหมายอยู่สองแบบที่เราควรจะเลือกว่า ความสงบที่แท้จริงมันควรจะเป็นแบบไหน เพื่อที่จะพัฒนาจิตหรือพัฒนาตัวตนของเราให้สูงขึ้น แบบที่หนึ่ง ความสงบจากภายนอก ก็คือ การแสวงหาในที่ที่สงบสุข หรือ การปลีกวิเวกออกจากความวุ่นวายในสังคม หรือความโกลาหลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดิ้นรนหาเงิน ปัญหาในครอบครัว ปัญหากับค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือ การได้ยินข่าวสารบ้านเมืองแบบในทางที่ลบๆ ที่ได้ยินแล้วทำให้เกิดความวิตกกังวล เกิดความเครียด หรือเกิดอารมณ์ ที่ไม่พึงประสงค์จากตัวเรา ปัญหาความขาดแคลนที่จะต้องต่อสู้หาเช้ากินค่ำ และต้องมารองรับกับอารมณ์ของ ผู้ที่ทำงาน หรือเพื่อนร่วมงาน หรือรองรับอารมณ์ ของผู้ที่มีอำนาจคอยชี้นิ้วสั่ง ซึ่งบางคนก็เกิดความเบื่อหน่ายกับปัญหาเหล่านี้ ด้วยการ หนีไปพึ่งพาในสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นการหนีเข้าไปอยู่ในป่า อยู่บ้านสวนคนเดียวที่ไม่มีสิ่งภายนอกรบกวน หรือบางคน ก็ปลีกวิเวกออกไปบวชพระบวชชี จำศีลในวัด ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สงบกายและสงบใจเช่นกัน แบบที่สอง ความสงบจากภายในก็คือ การที่เราได้ใช้ชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยปัญหาต่างๆ หรือความโกลาหลในสังคมโลก ที่เราอยู่ในกรอบจำกัด โดยที่ไม่ต้องตัดสิน ไม่เกิดความเบื่อหน่าย และเข้าใจในปัญหาที่อยู่ตรงหน้า จนทำให้เรามีใจรักในการที่จะปรับตัวอยู่กับสถานการณ์นั้นอย่างกลมกลืน และแก้ไขให้ปัญหาเหล่านี้ได้คลี่คลายลงได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาความสงบจากภายนอกหรือการปลีกวิเวกเพื่อหนีปัญหาเหล่านี้ การใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย หรืออยู่ในครอบครัว ถ้าเราไม่สร้างปัญหาใดๆกับผู้คนรอบข้างเลย หรือใครก็ตาม ที่เรารู้ว่าการกระทำของผู้คนเหล่านั้นจะแสดงออกมาในทางที่ไม่ดี แต่ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อเราโดยตรงเลย ถ้าเราไม่คิดที่จะตัดสิน จากการกระทำของผู้คนเหล่านั้นที่ผิดๆนั่นก็แสดงว่าเราก็มีความสงบภายในได้ โดยการให้อภัยพวกเขา โดย ไม่ต้องมีสภาวะสุข แค่อยู่ในสภาวะกลางก็พอ การมีสติในการใช้ชีวิตในสังคมอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน ด้วยการอยู่กับปัจจุบัน ไม่คาดหวังกับผลสำเร็จที่ ปัญหานี้เกิดกับเราอยู่ และไม่สนใจในอดีตที่ปัญหา เหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็สงบได้เช่นกัน เหมือนกันกับเช่น เสียงดังจากภายนอกไม่ว่าจะเป็น เสียงดังจากคนข้างบ้านทะเลาะกันหรือเปิดเพลงเสียงดัง เสียงรถ บีบแตรใส่เรา หรือเสียงอะไรก็ตามที่มันดังแล้วทำให้เราเกิด ความหงุดหงิดได้ แต่เรา กลับที่ไม่สนใจที่ว่าตัวเองจะเกิดความหงุดหงิด หรืออารมณ์ความโกรธเกรี้ยว คับแค้น อะไรแม้แต่อย่างใด นั่นก็แสดงว่าเราก็มีความสงบสุข จากภายในก็คือความสงบ การที่อยู่ใน ปัญหาต่างๆที่อยู่ในระบบสังคมธรรมดา โดยที่ไม่ต้องไปหาความสุขหรือแสวงหาจาก ความสงบจากภายนอกแม้แต่อย่างใดเลย ท่านผู้ชมล่ะ ที่เข้ามาฟังอยู่ตอนนี้ ควรจะเลือกความสงบสุขในรูปแบบไหน อย่างเช่น แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง ก็ขึ้นแล้วแต่เจตจำนงเสรีของพวกท่านเช่นกัน